สวัสดีครับวันนี้เรามา test มอเตอร์ปัดน้ำฝนให้กับลูกค้ากันนะครับลูกค้าสั่ง1ชุดครับผมลูกค้าสั่ง1ชุด1ชุดจะมีมอเตอร์ปัดน้ำฝน1ตัวตัวปรับรอบ1ตัวตัวปรับรอบจะแถมสายบอกรายละเอียดให้ทั้งหมดเลยสายแบตบวกแบตลบครับผมสายของมอเตอร์ลูกค้าสลับได้เด้อ2เส้นนี้ลูกค้าสลับได้เลยเพราะว่าเรามีตัวปรับรอบตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมชุด number 1740ครับผมปลั๊กไม่ถอดก้านไม่ถอดนะครับประมาณนี้สวยมากครับผมเน้นว่ามือ2นะครับเช็คโทษทีครับผมเช็คพร้อมใช้ครับผมประมาณนี้เลย ปลั๊กไม่ถอดก้านไม่ถอดนะครับประมาณนี้โอเคผมมาเดี๋ยวเรามา test ให้กับลูกค้ากันเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าจะต่อไม่เป็นทางเราจะบอกรายละเอียดได้ทั้งหมดเลยสายแบตบวกแบตลบครับผมประมาณนี้โอเคผมมาเห็นชัดไหมเอ่ยเห็นชัดไหมเปิดครับผม ขวาปกติครับผม ซ้ายปกติครับเบารอบปกติครับผมเพิ่มรอบปกติครับขวาปกติครับผมซ้ายปกติครับเบารอบปกติครับผมเพิ่มรอบปกติครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนำไปประดิษฐ์หรือใส่รถตรงรุ่นนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผมชุดนี้เหมาะสำหรับแต่ย่างปลาย่างไก่ย่างหมูทำลู่วิ่งไก่ปลา DIY ได้ทุกอย่างเลยปลา DIY ได้ทุกอย่างเลยลูกค้าท่านไหนสนใจนำไปทำถังปุ๋ยถังโรยปุ๋ยก้านฉีดพ่นยาได้หมดเลยนะครับหรือทำโปรเจกต์โครงงานโครงการต่างๆโปรเจกต์จบนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผมโอเคผมชุด number 1740 พร้อมจะส่งครับขอบคุณลูกค้ามากครับขอบคุณครับผม